สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่างหำ DIY ทุกท่านนะครับ วันนี้พามาดูเจ้ามิตซูบิชิไททันนะครับมิตซูบิชิไททัน ตัวเก่านะครับผม รถมีอาการอืด อืดแล้วก็ควันดำเยอะ ผมก็เลย ลองเช็คสภาพดูแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเหมือนกันครับ แต่ ผมมีเพื่อนช่างคนหนึ่งนะครับ ผมมีเพื่อนช่างคนหนึ่ง เพราะว่าผมเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์เกี่ยว กับมอเตอร์ไซค์นี้ผมพอทำได้นะครับ แต่เกี่ยวกับรถยนต์อย่างนี้ผมก็ ไม่ค่อยมีความรู้สักเท่าไหร่ แต่ก็พอทำได้นิดๆหน่อยๆวันนี้มาดูอาการของเจ้ามิตซูบิชิไททันคันนี้นะครับผมคือมีอาการ รอบเครื่องมาช้า เหมือนคันเร่งหน่วงๆนิดนึง แล้วก็มีควันดำออกเยอะ ผมได้ปรึกษาเพื่อนช่างของผมแล้วเพื่อนช่างของผมบอกว่า ให้ลอง step ให้ลองไล่ไปทีละ step ครับ ว่า step แรก เราจะไล่จากตรงไหนจะดูจากตรงไหน ว่าทำไมมันรถมันถึงอืด เพื่อนช่างของผมแนะนำมาว่าให้ไล่ให้ดูที่กรองอากาศเป็นอันดับแรกนะครับ กรองอากาศเป็นอันดับแรก และก็ให้ทำการเป่ากรองอากาศทำความสะอาด ไม่งั้นก็เปลี่ยนใหม่ไปเลย แล้วก็ล้าง Air 4 แล้วก็ไปลองวิ่งดู เพื่อนผมมันการันตีว่าอาการอย่างนี้หายแน่นอนครับผม มันแนะนำผมมาผมก็เลยจะลองทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปพร้อมๆกันว่า การทำความสะอาดกรองอากาศและล้าง Air 4 นั้น ทำให้รถ หายจากควันดำทำให้รถหายอืดทำให้รถวิ่งดีกว่าเดิมได้ไหม มาชมไปพร้อมๆกันครับผม บอกตรงๆตอนนี้เลยนะครับว่าผมก็ ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายเกี่ยวกับเจ้ารถยนต์ เพราะว่าผมก็ เอาง่ายๆเนาะซ่อมแต่มอเตอร์ไซค์ครับผมทั้งชีวิต ไม่เคยซ่อมรถยนต์ แต่มันก็จะคล้ายๆกันนะครับผมมันก็จะคล้ายๆกันเพราะว่ามีกล่อง ECU ควบคุม แล้วก็มีเซ็นเซอร์อากาศ Map Air 4 หรือว่าเซ็นเซอร์อากาศนั่นเอง หรือที่บ้านเราเรียกว่า Air 4 ซิ่ง Air 4 อะไรนี่เซ็นเซอร์ Air 4 เอาที่เข้าใจนี่แหละครับผม รถมอเตอร์ไซค์ก็มีเหมือนกันนะครับ Air 4 นี้รถมอเตอร์ไซค์ก็มีเหมือนกัน เพื่อนของผมให้แนะนำว่าให้ใช้แอลกอฮอล์ที่ใช้ล้างแผลครับ มันจะได้ไม่แรง ไม่ไปทำความเสียหายกับเจ้าตัวพลาสติก เจ้าตัวยางอะไร ทั้งหลายแหล่ในนั้น แล้วก็ให้ทำอย่างระมัดระวัง เป็นการ ทำครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะออกมายังไง กรองอากาศ ก็ขอเกริ่นไว้ก่อนนะตอนนี้คือ ผมเปลี่ยนมาใหม่แล้ว ก็ยังเหลือแต่ มันยังไม่หาย ผมก็เลยปรึกษามัน มันก็บอกว่าให้ผมทำการล้าง Air 4 เพราะว่ามันก็จะโดยความคิดส่วนตัวนะ มันก็จะคล้ายกันกับรถมอเตอร์ไซค์ เพราะว่ามันมี map Air 4 เซ็นเซอร์อากาศเหมือนกัน ตัวนี้จะทำหน้าที่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นะ ตัวนี้จะทำหน้าที่ ตรวจจับอากาศ เข้า ว่ามันเข้าน้อยเข้ามาก แล้วก็มันจะทำหน้าที่สัมพันธ์กันกับ หัวฉีดน้ำมัน กล่องฉีดน้ำมันมาขนาดนี้ โดยการเหยียบคันเร่งขนาดนี้ กล่องฉีดน้ำมันมาขนาดนี้ อากาศขนาดนี้ มันทุกอย่างมันต้องลงตัวครับ เครื่องยนต์ถึงจะได้ทำงานได้สมบูรณ์ 100% มันจะตรวจจับอากาศว่าอากาศไหลเข้าเท่านี้ น้ำมันมาเท่านี้ อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ครับ มาลองล้างทำความสะอาดกันครับ มีน็อตอยู่2ตัวครับ เป็นน็อตไขควง แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมปิดสวิตช์กุญแจนะครับ อย่าลืมปิดสวิตช์กุญแจ ต้องถอดสาย FO ออก ถอดสาย FO ออกมา มาดูความสกปรกครับ ก็นี่ไงครับ นี่ เป็นตัวเซ็นเซอร์ ปกติมันจะใสๆวาวๆเหมือนลูกแก้วนะครับ แต่นี่ดำขำเลย มาล้างไปพร้อมๆกันครับผม ดูซิว่าเราล้าง Air 4 ด้วย แอลกอฮอล์นี้ จะเป็นยังไง เนื่องด้วยรถมันมีอาการแบบที่ผมว่านะครับ คือ อาการรถ วิ่งไม่สุด และก็มีอาการแบบว่า ควันดำรถอืด ผมก็ได้ไปปรึกษาเพื่อนช่างของผมนะครับ มันก็บอกผมมา อาจจะบอกไม่หมดหรืออะไรก็ไม่รู้ เราก็ต้องมาทดลองครับทำความสะอาดรอบนอกก่อนครับ นี่นะครับตัววัดเซ็นเซอร์มันจะเป็นคล้ายๆกับลูกแก้วครับ มันวาวๆแต่ที่ผมเห็นตอนนี้คือมันดำปีเลย ก็ต้องมาล้างกันครับ ข้างในเหมือนจะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ข้างในเหมือนจะมี ชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรสักอย่างนะครับ ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับ เพื่อนผมมันบอกว่า เองต้องทำด้วยความระมัดระวังที่สุดนะครับ ต้องเบามือที่สุด จะได้ไม่เกิดความเสียหาย นั่นไงครับ มันจะใสมันวาวอย่างนี้นะครับ ถ้ามันสะอาด สกปรกเยอะเลยครับ ถ้าล้างแล้ว ควันไม่ดำ รถไม่อืด ก็แสดงว่าเพื่อนผมมันไม่โกหกนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่มีความรู้ทางด้าน รถยนต์เลย ก็ พอซ่อมได้ภายนอกนิดๆหน่อยๆ งูงูปลาปลา ไม่เคยล้วงลึกถึง อวัยวะข้างในของมันอย่างนี้นะครับ ครั้งนี้ถือว่าสุดจัด ไม่รู้จะเห็นไหม เมื่อกี้นี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เมื่อกี้มันจะดำปิดปีเลยมองไม่เห็นอะไรเลยเพื่อนผมบอกว่ามันจะ เป็นมันๆวาวๆเหมือนกับลูกแก้ว เหมือนกับเป็นแก้วเป็นลูกแก้วนะครับ ตอนผมถอดออกมานี่มันดำ ตอนนี้ได้ทำความสะอาดมันก็ กลับมาใสนิดนึง อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็น มันก็บอกว่าไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าเช็คเทอร์โบแล้วก็ไม่เป็นไร เช็คนั่นนี่โน่นแล้วก็ไม่เป็นไร มันก็บอกให้ผมกลับมาล้างแอร์โฟร์เพราะว่างานมันเยอะนะครับ มันไม่ทำให้มันขี้เกียจมันว่างั้น โอเคนะครับ ก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ ทิ้งไว้สักพักครับให้แอลกอฮอล์แห้งตัว เดี๋ยวเรามาประกอบแล้วก็ไปลองวิ่ง ดูว่ามัน จะอืดจะควันดำไหม มันจะแก้ปัญหาได้ไหม กลัวจะมีดราม่าเรื่องใช้ แอลกอฮอล์ล้างแผลมาทำความสะอาด Air 4 นะครับกลัวจะมีดราม่าเรื่องนี้ เพื่อนของผมมันก็เลยบอกว่า ถ้าจะทำคลิปลง YouTube เนี่ยกลัวจะมีดราม่ามันก็เลยบอกว่า รถของมันใช้มา 15 ปีมันก็ใช้ แอลกอฮอล์ล้างแผลนี่แหละครับ มันบอกผม ตอนแรกผมกะจะไปซื้อ น้ำยา cleaner อะไรนะน้ำยาล้าง Air 4 อะไรเขาก็มีขายกันทั่วไปครับ แต่เพื่อนมันบอกโอ้ไม่ต้องไปลงทุนขนาดนั้นครับผม แค่นี้ก็โอเคแล้ว มันบอกว่าเขาขายความเชื่อเฉยๆครับน้ำยาล้าง Air 4 อะไรนะ ก็ถือว่าปกติดีนะครับ มาดูตรงนี้ครับตรงปลายท่อ ผมว่ารอบมันก็ติดเท้าดีกว่าเดิมนะครับแต่ควันดำนี้ก็ยังดำอยู่ แต่รอบนี้มาครับ รอบนี้มาจริงๆครับรอบมาจริงๆแต่ควันดำนี้ต้องลองวิ่งดูสักระยะหนึ่งเผื่อมีเขม่าติดในท่อหรืออะไรไม่รู้แต่ที่แน่ๆความรู้สึกก็คือรอบมาปกติครับรอบมาแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องช่างหำ DIY ได้นะครับผม